ต้องอยู่ยาวๆจนกว่าจะเอาเขาออกมาให้ได้เราก็เหมือนเป็นญาติเราพี่เราก็คิดว่าญาติเราติดอยู่ข้างใน
ชมดูชีวิตกู้ภัยหน่อยนะฮะเป็นชีวิตซึ่งต้องยอมรับเลยว่าเขาอดทนมากๆผู้ปิดทองหลังพระ คุณผู้ชมลองดูทีมของคุณฝันดีฝันเด่นก่อนกันแล้วกันใจถึงใจคนไทยไม่ทิ้งกันดูการหลับการนอนของเขาอะต้องไปผจญกับฝุ่นควันตอนนี้สิ่งที่ทุกคนกำลังเจอคือแพ้ฝุ่นนะฮะ แม้ว่ากู้ภัยทุกคนเข้าไปต้องใส่หน้ากากแต่แขนขา
เป็นผื่นแดงๆขึ้นสองข้างอะ
ขึ้นหมดเลยแล้วไม่ใช่เฉพาะแค่ฝันดีฝันเด่นนะผื่นทั้งตัวใส่แน่หน้ากากแต่ปรากฏว่าขณะใส่หน้ากากฝุ่นมันเข้าตาเห็นบอกว่าตานี่แดงกันหลายรายนะฮะฝากด้วยใครพอจะมีน้ำใจซื้อยาแก้แพ้แก้คันเอาไปแจกกู้ภัยได้เลยกู้ภัยอีกหลายคนสะท้อนบอกตอนนี้ยาเนี่ยเขาต้องการมากแล้วบอกว่ากู้ภัยสมมตินะเขาก็เจอเคสสีดำปั๊บว่ากู้ภัยเนี่ยจะต้องมายืนรอก่อน1 ชั่วโมงก็ยังไม่รู้นะฮะว่าจะเข้าไปเมื่อไหร่เพราะฉะนั้นเวลาเขารอเนี่ยกู้ภัยจะต้องเข้าไปอยู่ตรงใกล้ๆกับซากตึกแล้วควันน่ะมันก็จะเข้ามาเรื่อยๆมันก็คือต้องผจญอยู่อย่างนี้แหละหลายชั่วโมงเสร็จปั๊บหลังจากนั้นเอาแหละเจอของแล้วหรือเจอกระเป๋าเอ้ากู้ภัยขึ้นก็ต้องไปเหยียบไอ้พวกเศษเหล็กเศษปูนนี่ที่เห็นตอนค่ำเนี่ยยังเบานะแต่ถ้าท่านไปเจอตอนกลางวันนักข่าวเรายังร้องเลยบอกโหพี่โคตรร้อนเลย
เราก็ยังให้ความหวังว่ายังมีผู้รอดชีวิตอยู่
คุณผู้ชมครับและนี่คือความเสียสละของพวกเขายังไม่พอผมอยากให้ดูวันนี้กู้ภัยมงคลศรัทธาเพชรบูรณ์ตั้งเต็นท์นอน8 คน
แบบนี้ฮะก็คือตั้งอยู่ริมถนนแล้วก็ผ้าใบขึงรอบล้อมรอบให้เป็นเหมือนว่าที่มิดตานิดนึงแล้วเจ้าหน้าที่ก็บอกกับเราว่าเขาก็นอนอยู่ในนี้แหละเวลาเปลี่ยนผลัดเวรออกมาคืออย่างที่ทราบกันเจ้าหน้าที่เข้าไปประมาณชั่วโมงนึงกลับออกมาชั่วโมงนึงก็มานอนพักแล้ววันนี้คนที่เราไปเจอก็คือพี่จักรพงศ์ฮะขวามือเขาเปิดตรงคอให้เราดูบอกว่าเนี่ยเขาแพ้ฝุ่นเหมือนกันแล้วมันขึ้นผื่นแดงๆที่บริเวณคอก็รู้สึกคันเพราะว่าทำงานที่เนี่ยมาประมาณสัก6 วันแล้วก็ยังยืนยันอยู่ว่าจะอยู่ภารกิจยาวจนกระทั่งจบเลยเดี๋ยวภาพซ้ายมือเปิดภาพตอนที่พี่เขาเนี่ยลองสาธิตการนอนให้ดูหน่อยได้ไหมพี่บอกนอกจากนอนในเต็นท์เล็กๆตรงนี้คือที่บอก8 คนเขาก็จะแบ่งกันนอนก็คือนอนในเต็นท์เนี่ยบางส่วน
อ๋อ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือจะนอนอยู่บนรถกระบะซึ่งรถกระบะเองเนี่ยก็คือเหมือนเปิดท้ายอ่ะเด่นนอนแบบเนี้ย
โอ้แต่นี่คือบาทวิถีที่คุณผู้ชมเห็นก็นอนอย่างนี้แหละฮะสลับสับเปลี่ยนรอเมื่อไหร่เขาเรียกเจ้าหน้าที่เข้าไปเนี่ยฮะ
ใช่ฮะแล้วก็มีส่วนของรถกระบะเนี่ยนอนหัวชนกันแบบเนี้ยถ้ามากันหมด6-7 คนก็นอนไปแล้วอีกส่วนหนึ่งก็คือตรงนี้เอาเข้าไปขึงเป็นหลังคากันแดดกันลมแล้วก็เข้าไปนอนที่ใต้ท้ายกระบะ
มันเปื่อยกับมันใส่นานแล้วมันก็เปื่อยแต่ไม่มีปัญหาในการทำงานเลยนะไม่ปวดมันก็มีนิดๆแต่มันก็พอทนได้ เป็นมา2-3 วันนะครับวันนี้วันที่6เราใส่ทำงานหนักเกินเตะเหล็กเตะนู่นเตะนี่บ้างบางทีมันเป็นไอ้อิฐอะไรหนักๆหล่นใส่อะไรแบบนี้
ล่าสุดห้องติดแอร์ที่กันจอมพลังเข้าไปนักข่าวไปเห็นกับตาว่าเฮ้ยถ้าไม่ได้พวกเต็นท์อะไรจากกันเนี่ยผู้กู้ภัยเนี่ยจะหนักกว่านี้เยอะแล้วคุณกันจอมพลังเข้ามาสร้างล่าสุดวันนี้เขาเรียกอะไรนะไอ้ซิปเก็บศพอะใช่ป่ะเขาเรียกอะไรนะถุง
คือเป็นพลาสติกแผ่นใหญ่ๆอย่างเงี้ยเพื่อจะเป็นถุงในการห่อศพที่เรารู้กันว่าพอเราเจอเคสดำปุ๊บก็จะเอาไอ้ตัวลักษณะเคยถุงซิปแบบเนี้ยเข้าไปห่อศพออกมาเพื่อจะกันภาพอุจจาตาปรากฏว่าวันนี้เขาบอกเขาได้แอร์ลักษณะเป็นแอร์เคลื่อนที่จากคุณกันจอมพลังส่งมาให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยจุดนี้คือมูลนิธิปอเต็กตึงนะเขาก็จะมีเจ้าหน้าที่เข้ามาเนี่ยแล้วหลับนอนอย่างเงี้ยนอนกับพื้นนี่แหละฮะแล้วก็หาผ้าใบหาไอ้พวกของที่มาปูแล้ววางนอนหลับเป็นแบบนี้ถ้าเกิดว่ามีเวลาช่วงที่พักบอกแล้วก็ใช้ผนังของห้องเนี่ยในการกันแอร์ออกก็คือถุงซิปฮะเบื้องต้นเองเนี่ยก็คือเป็นห้องพลาสติกแผ่นใหญ่หรือเรียกกันว่าถุงซีลใส่ศพเอามาแต่ว่ายังไม่ได้ใช้งานนะระหว่างรอการใช้งานนี่แหละ
ซีลหน่อยซิว่าอยู่ตรงไหนเอาภาพ insert ขึ้นมาประกอบหน่อย ประเด็นนี่ใช่ไหม
ใช่ก็คือไอ้
อ๋อนี่ฮะ